ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ
ตอนที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ระดับที่ หกสิบหก อูหม่าจิวซิงมีพลังมากเกินไปแม้ว่าเขาจะไม่ได้โจมตีจางลั่วเฉินโดยตรงแต่เขาก็เกือบจะฆ่าจางลั่วเฉินด้วยเขตแดนกฎสมบูรณ์และไอพลังอล้นทะลัก ไม่น่าแปลกใจเลยที่หลังจากการต่อสู้ล่าสวรรค์เทพสงครามอสูรโลหิตบอกกับจางลั่วเฉินว่าเขาพึ่งพาพลังป้องกันอันทรงพลังของร่างกายระดับกึ่งเทพมากเกินไป หากเขาพบกับผู้ฝึกฝนที่อยู่ในระดับต่ำกว่าเขาหรือระดับเดียวกันขึ้นอยู่กับร่างกายระดับกึ่งเทพของเขานั้นเป็นเรื่องง่ายจริงๆแม้ว่าจางลั่วเฉินจะยืนนิ่งอยู่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับอีกฝ่ายที่จะทำร้ายเขาอย่างไรก็ตาม เมื่อเขาได้พบกับเชี่ยยานวงตูกูเจียงและคนอื่นๆที่มีขั้นที่สูงกว่าเขามากร่างกายระดับกึ่งเทพของเขาได้รับบาดเจ็บหลายครั้ง เทพสงครามอสูรโลหิตเคยกล่าวไว้ว่าหากเขาได้พบกับมหาเซียนในขั้นบัญชีโช อีกฝ่ายจะต้องใช้การโจมตีเพียงครั้งเดียวก็สามารถทำลายร่างกายระดับกึ่งเทพของเขาให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้ ไม่ใช่ว่าร่างกายระดับกึ่งเทพจะไม่แข็งแกร่ง หากมันไม่แข็งแกร่งจางลั่วเฉินคงถูกฆ่าโดยชิเวียยานฮวงตูและอูเจียงในสนามรบล่าสวรรค์ไปแล้ว ครั้งนี้จางลั่วเฉินรู้สึกถึงอันตรายอย่างรุนแรง ร่างกายแข็งแกร่งที่เขาพึ่งพาไม่เพียงพอที่จะรับมือกับผู้บังคับบัญชาอย่างอูมาจิวซิง แม้ว่าเขาจะได้พบกับราชากอเหล็ก จางลั่วเฉินก็ไม่กล้าที่จะต่อสู้กับเขาโดยตรงหากเขาไม่สามารถยืมพลังจากโลกฟ้าดินได้ไม่ต้องพูดถึงการต่อสู้กับอูมาจิวซิงเขาต้องหลบหนีทันที สิ่งที่ทำให้จางลั่วเฉินวิตกกังวลคือทะเลปานของเขาได้รับความเสียหายอย่างหนักเขาไม่สามารถเปิดโลกฟ้าดินได้และไม่สามารถยืมพลังของโลกฟ้าดินได้เลย ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้การจะพบปะกับบุคคลทรงพลังอย่างซ่างเย่และซ่างเสี่ยถือเป็นเรื่องลำบากอย่างยิ่ง ไม่ต้องพูดถึงราชากอเหล็กเลย พยัคฆ์ฝังทองเป็นเสือที่โหดร้ายอย่างเห็นได้ชัดจะเจอกับศัตรูประเภทไหนมันก็ไม่มีเจตนาที่จะโจมตีบางทีหากจางลั่วเฉินไม่สามารถช่วยตัวเองได้จริงๆและตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อความตายมันจึงจะช่วยเขาได้ หากมันสายเกินไปเพียงก้าวเดียว จางลั่วเฉินก็คงจะตาย การที่พยัคฆ์ฝังทองเข้ามารับบทบาทที่เรียกว่าผู้นำทางให้เขามีความสำคัญเพียงใดบางทีอาจมีเพียงพยัคฆ์ฝังทองเท่านั้นที่รู้ สำหรับเสี่ยวเฮยจางลั่วเฉินยังคงไม่รู้ว่าพลังของมันล้ำลึกแค่ไหน เพื่อจะช่วยเขาและกูเย่จิงจากเงื้อมมือของอุมาจิวซิงมันไม่ควรอ่อนแอ อย่างไรก็ตามมันยากเกินไปที่จะหวังว่าเสี่ยวเฮยจะสามารถแสดงพลังได้ทุกครั้งและไม่ล้มเหลว จางลั่วเฉินยังคงหวังว่าชีวิตของเขาอยู่ในมือของเขาเอง เขายิ่งคิดเรื่องนี้มากขึ้นเขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเขามีอันตรายมากขึ้น ระดับขั้นเป็นเพราะระดับขั้นของข้าอ่อนแอเกินไป ข้าจึงไม่สามารถมีพลังที่จะต่อสู้กับมหาเซียนในขั้นบัญชีโชได้ ข้าต้องฝ่าด่านไปยังขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ของขั้นพัฒนาการโดยเร็วโชคดีที่ข้าได้กลั่นดีโลหิตซีดแล้วความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายของข้านั้นน่าทึ่งมากข้าได้ฟื้นฟูแล้วดังนั้น มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อความสามารถในการทำลายพัฒนาการของข้า จางลั่วเฉินหยิบโลงศพทองแดงที่บรรจุศพของเทพเจ้าออกมาแล้ววางไว้ในห้องเขาบินเข้าไปในโลงศพและตกลงบนร่างของเทพเจ้า เขาเปิดนาฬิกาแดดทันทีตอนนี้จางลั่วเฉินไม่ได้ตะหนี่กับหินเทพเขาปล่อยให้นาฬิกาแดดปกคลุมแมลงกินเทพทั้งตัวบนซากศพของเทพเพื่อให้พวกมันตื่นเร็วขึ้น หากเขาไม่สามารถรวบรวมพลังของโลกฟ้าดินได้ แมลงกินเทพก็จะเป็นที่พึ่งที่ใหญ่สุดของเขา ภายใต้นาฬิกาแดดจางลั่วเฉินได้นำดวงวิญญาณดาวของเทพเจ้าที่ถูกเก็บรักษาไว้โดยเทพเจ้าสงครามอสูรโลหิตในพระราชวังเจ็ดดาวออกมา จิตวิญญาณแห่งดวงดาวของเทพเจ้าถูกเก็บไว้ในคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ที่มีขนาดเท่ากับศีรษะของมนุษย์เหมือนกับลูกบอลเปลวเพลิงสีน้ำเงินเข้ม จางลั่วเฉินมองดูคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ตรงหน้าเขาและสูดหายใจเข้าลึกๆและพูดกับตัวเองว่าที่นี่มีวิญญาณดวงดาวของเทพเจ้าจริงๆวิญญาณดวงดาวนี่เป็นของใครกันนะ ท่านปู่ข้าเทพเจ้าหรือเปล่า จิตวิญญาณแห่งดวงดาวของเทพเจ้าในคริสตัลศักดิ์สิทธิ์นั้นยังไม่สมบูรณ์ มันเป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่แห่งเท่านั้นอย่างไรก็ตามมันช่วยจางลั่วเฉินได้มากในขณะนี้การกลั่นมันจะเพียงพอที่จะฟื้นวิญญาณเซียนที่บาดเจ็บได้ในเวลาอันสั้นยิ่งไปกว่านั้นเขาจะแข็งแกร่งกว่าเดิมอย่างแน่นอน เมื่อวิญญาณเซียนฟื้นตัวเท่านั้นต้นตอของวิญญาณเซียนที่เสียหายของจางลั่วเฉินสามารถรักษาได้เร็วขึ้น สามปีต่อมาจางลั่วเฉินยืนอยู่บนพื้นผิวของศพของเทพเจ้า จากนั้นเขาก็ยกไม้เท้าทูตสวรรค์ขึ้นมา ทันใดนั้นพลังแห่งความมืดอันทรงพลังก็พุ่งออกมาจากไม้เท้าเหมือนกับคลื่นเมฆ มันปกคลุมพื้นที่ภายในโลงศพทองแดงเป็นระยะทางหลายพันลี้ฟ้าร้องและฟ้าผ่าผ่านความมืดเป็นระยะระยะปล่อยคลื่นแห่งความหายนะออกมา ข้าไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าหลังจากผ่านการกลั่นวิญญาณดวงดาวนี้แล้วพลังสมาธิของข้าจะสามารถพุ่งทะลุผ่านคอขวดและไปถึงระดับหกสิบหกได้ในที่สุด จางลั่วเฉินรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าพลังสมาธิของเขาพัฒนาขึ้นอย่างมากซึ่งเทียบไม่ได้กับระดับหกสิบห้าเลย ประสิทธิภาพที่ชัดเจนที่สุดของเขาก็คือสามารถผสานวิชาเซียนและวิถีความจริงเข้าด้วยกันด้วยความเร็วที่เร็วขึ้นเพื่อปลดปล่อยพลังโจมตีที่มากถึงสิบเท่า ในเวลาเดียวกันจางลั่วเฉินพบว่าการควบคุมของเขาที่มีต่อ ไม้เท้าทูตสวรรค์นั้นแข็งแกร่งขึ้น จิตวิญญาณซีนของเขาฟื้นคืนแล้ว รอยร้าวในต้นกำเนิดซีนของเขาหายไปเกือบหมดแล้วแต่จางลั่วเฉินยังคงยืนกรานที่จะไปแช่น้ำพุร้อนศักดิ์สิทธิ์ทุกวันเพื่อฟื้นฟูร่างกายเขาไม่ต้องการทิ้งอันตรายที่ซ่อนอยู่ไว้ สิ่งเดียวที่ยังทำให้จางลั่วเฉินปวดหัวก็คือทะเลปานของเขา การจะฟื้นคืนทะเลปานของเขานั้นยากเกินไปเขาทำได้เพียงกลั่นยาเซียนและฝึกฝนมันอย่างช้า โชคดีที่จางลั่วเฉินร่ำรวยและใจกว้าง เขาไม่ได้ขาดแคลนยาเซียนอายุหนึ่งแสนปีหรือยาศักดิ์สิทธิ์ระดับหยวนหุย ในระยะเวลาเพียงสามปี ทะเลปราณของเขาก็ฟื้นตัวได้มาก อย่างไรก็ตาม มันยังไม่สามารถช่วยจางลั่วเฉินให้ต่อสู้กับชนชั้นสูงได้ เมื่อเขาใช้ลักษณะเซียนหรือวิชาเซียนทรงพลัง รอยแตกในทะเลปราณของเขาจะเลวร้ายลง ตอนนี้จางลั่วเฉินเข้าใจแล้วว่าทำไมกุยเย่จิงจึงมั่นใจว่าอูมาจิวซิงที่รับบาดเจ็บจะต้องซ่อนตัวเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของเขาอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับตอนนี้เขาไม่กล้าที่จะต่อสู้กับชนชั้นสูงใดๆเลย เขาไม่อาจต่อสู้ได้ สิ่งที่ได้รับบาดเจ็บไม่ใช่ร่างกายของเขา แต่เป็นรากฐานของเส้นทาง ข้าสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากการต่อสู้ครั้งนั้น เสี่ยวเฮยบอกว่าอูมาจิวซิงดูเหมือนจะเจอกับศัตรูที่แข็งแกร่ง ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ตามพวกเรา หลังจากฝึกฝนมาสามปี จางลั่วเฉินสามารถทำลายพัฒนาการไปแล้วแปดสิบข้อ ข้างนอกผ่านไปแล้วสามวัน จางลั่วเฉินรู้สึกเป็นห่วงอาการบาดเจ็บของกูเย่จิง เขาจึงรีบบินออกจากโลงศพทองแดงและกลับไปในห้อง ห้องนั้นเงียบมากไม่พบเสี่ยวเฮยเลย กูเย่จิงยังคงนอนอยู่บนเตียง อาการของนางไม่ดีนัก บาดแผลจากกระบี่ที่หน้าอกของนางแย่ลง การหายใจของนางอ่อนแรงมาก เหมือนกับเทียนในสายลมที่อาจดับได้ทุกเมื่อ จางลั่วเฉินไม่ใช่คนเลือดเย็น เขาเป็นกังวล ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับกูเย่จิงอีกต่อไป แม้ว่ากูเย่จิงต้องการภาพแกะสลักหินปีศาจสวรรค์มาก แต่นางก็ไม่เคยเอามันมาด้วยกำลัง แน่นอนว่าการเอามันมาด้วยกำลังนั้นไร้ประโยชน์ การฆ่าจางลั่วเฉินนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่การจะหาภาพแกะสลักหินปีศาจสวรรค์จากจางลั่วเฉินนั้นเป็นเรื่องยาก ยิ่งไปกว่านั้น เหตุผลที่นางได้รับบาดเจ็บก็คือ จางลั่วเฉินต้องการใช้นางเพื่อจัดการกับไปชิงเอ๋อ หากจางลั่วเฉินต้องเห็นนางตายแบบนี้ เขาคงรู้สึกเจ็บปวดไม่น้อย จางลั่วเฉินยืดนิ้วทั้งสองนิ้วออกมา แล้วกดไว้ระหว่างคิ้วของนาง ร่างกายของนางเย็นเยือกมาก ความผันผวนของชีวิตในร่างกายของนางอ่อนแอลงอย่างมาก แม้แต่กฎสายสิญของนางก็ยังถูกตัดขาดไปมากกว่าล้านล้านข้อ ด้วยกฎสายกระบี่ของมูมาจิวซิง การฝึกฝนของนางได้รับความเสียหายอย่างมาก มหาเซียนคนอื่นๆจำเป็นต้องฝึกฝนเป็นเวลาหนึ่งหมื่นปี จึงจะได้กฎสายเซียนเป็นล้านๆ เทียบเท่ากับกูเย่จิงสูญเสียการฝึกฝนไปหนึ่งหมื่นปี หากว่ากูเย่จิงได้รับบาดเจ็บโดยตั้งใจ ราคาที่นางต้องจ่ายคงสูงเกินไป จางลั่วเฉินรู้สึกเสียใจเล็กน้อย คราวนี้เขาสงสัยมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าเขาช่วยนางไว้เร็วกว่านี้ การฝึกฝนของกูเย่จิงก็คงไม่ประสบความสูญเสียร้ายแรงเช่นนี้ กฎสายกระบี่ได้แพร่กระจายไปถึงทะเลปานระหว่างคิ้วของนางแล้ว ข้ารอไม่ไหวแล้ว ถ้าข้าไม่ช่วยนางตอนนี้ การฝึกฝนของนางจะพังทลาย และชีวิตของนางจะยากต่อการช่วยเหลือ จางลั่วเฉินต้องการที่จะช่วยนาง แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะช่วยกูเย่จิง การฝึกฝนของกูเย่จิงและอูมาจิวซิงนั้นทรงพลังเกินไป หากเขาผู้ฝึกฝนในขั้นร้อยพัฒนาการประมาท เขาจะทำร้ายตัวเอง วิธีที่ดีสุดก็คือการปลุกกูเย่จิง ปล่อยให้กูเย่จิงรักษาตัวเองซะ เพื่อปลุกกูเย่จิงขึ้นมา วิญญาณเซียนของจางลั่วเฉินจะต้องเข้าสู่ทะเลปราณของนาง ผ่านผนึกบันทึกสวรรค์ระหว่างคิ้วของนาง และสื่อสารกับวิญญาณเซียนที่หลับไหลของนาง อย่างไรก็ตาม หากกูเย่จิงได้รับบาดเจ็บโดยตั้งใจและแกล้งทำเป็นหลับ การที่วิญญาณเซียนของจางลั่วเฉินเข้าไปทะเลปราณของนางจะเทียบเท่ากับการเดินเข้าไปในกับดัก ขณะที่จางลั่วเฉินกำลังคิดถึงวิธีที่ปลอดภัยกว่า ตุ้ม แสงสีดำกระพริบที่ขอบของค่ายกลล่องหน เสี่ยวเฮยบินเข้ามาจากข้างนอกในร่างแมว จากนั้นก็เปลี่ยนกลับเป็นนกคู่ที่เติบโตจนสูงเท่าผู้ชาย เจ้าไปไหนมา จางลั่วเฉินถาม สีหน้าของเสี่ยวเฮยเคร่งขรึม เพื่อหาข้อมูลและดูว่าเราสามารถหลบหนีจากเอนชันตันได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามคฤหาสน์นักเวทดูเหมือนจะตั้งใจที่จะจัดการกับเรา ค่ายกลในเมืองไม่ได้ปิดตัวลงเลย แต่ยังคงแข็งแกร่งขึ้น จางลั่วเฉินมั่นใจมากขึ้นในการคาดเดาของเขา ดูเหมือนว่าไปชิงเอ๋อจะไม่มีคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดระดับสูงจริงๆ มิฉะนั้นแล้วนางจะทำเรื่องใหญ่โตเช่นนี้ทำไม เซียวเฮยพูดต่อ ตอนนี้เอนชานตันอนุญาตให้คนเข้าเท่านั้น ไม่สามารถออกไปได้ ผู้ฝึกฝนระดับเซียนของคฤหาสน์นักเวทค้นหาทุกบ้านในเมือง ทุกวันและซักถามพวกเขาทีละคน อีกไม่นานพวกเขาจะพบที่นี่ ค่ายกลพรางกายของเจ้าไม่สามารถซ่อนตัวจากผู้ฝึกฝนระดับเซียนได้งั้นเหรอ จางลั่วเฉินถาม เซียวเฮยส่ายหัว ข้าไม่กลัวผู้ฝึกฝนระดับเซียนทั่วไปหรอก แม้ว่าพวกเขาจะเดินเข้ามาในห้องนี้ พวกเขาจะไม่พบพวกเรา ในช่วงสามวันที่ผ่านมา มีเซียนระดับสูงจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่มารวมตัวกันที่เอนชานตัน และพวกเขาทั้งหมดกำลังมองหาเจ้าอยู่ พวกเขากำลังตามหาข้าอยู่เหรอ จางลั่วเฉินหรี่ตาลงและยิ้ม กองกำลังขนาดใหญ่จำนวนสิบกว่าที่รู้เกี่ยวกับการกำเนิดของคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดระดับสูงนั้นไม่โง่เขลา พวกเขาคงสังเกตเห็นว่าคฤหาสน์นักเวทและไปชิงเอ๋อกำลังค้นหาจางลั่วเฉินด้วยพลังทั้งหมดที่มี เพื่อประโยชน์ของพระราชวังแห่งต้นกำเนิด กองกำลังขนาดใหญ่เหล่านี้จะค้นหาจางลั่วเฉิน ไม่ว่าจะพยายามมากเพียงใดก็ตาม อย่าห่วงไปเลย ข้ามีที่ซ่อนที่สมบูรณ์แบบ ข้ารับรองว่าไม่มีใครหาเราเจอหรอก จู่ๆจางลั่วเฉินก็นึกถึงสิ่งหนึ่งและถามว่า เจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับอุมาจิวซิงไหม เซียวเฮยพูดอย่างภาคภูมิใจ ไม่มีอะไรในโลกที่ข้าไม่รู้ ว่ากันเมื่อสามวันก่อน สิบเจ็ดผู้แห่งพระราชวังเทพแห่งโชคชะตาได้ต่อสู้อย่างดุเดือดกับอุมาจิวซิง ประตูแห่งโชคชะตาทั้งสิบแขวนอยู่เหนือเอนชานตัน ภายใต้แสงแห่งโชคชะตา เซียนหลายหมื่นคนกลายเป็นมนุษย์ในชั่วข้ามคืน วิญญาณทั้งสิบตนถูกส่งออกไปแล้วเหรอ จางลั่วเฉินรู้สึกตกใจในใจ เห็นได้ชัดว่าเสี่ยวเฮยเคยได้ยินกับสิบเจ็ดพูด ดวงตาของเขาแสดงถึงความกลัวอย่างลึกซึ้ง ถูกต้อง สิบเจ็ดพูดตัวใดตัวหนึ่งสามารถเรียกได้ว่าเป็นเทพกึ่งมนุษย์ เจ็ดพูดผู้สืบทอด ผู้นำของสิบเจ็ดพูดกล่าวกันว่าเป็นวิญญาณของโลกขนาดใหญ่ หลังจากโลกขนาดใหญ่ถูกทำลาย วิญญาณของโลกก็ถูกเทพเจ้าแห่งโชคชะตาจับตัวไป และได้รับการฝึกฝนให้เป็นเทพเจ้าแห่งความตายที่ไม่มีใครชนะได้ อูมาจิวซิงตายแล้วเหรอ จางลั่วเฉินถาม อูมาจิวซิงคงได้รับบาดเจ็บสาหัสจากปราณกระบี่ของหมิงหวัง เขาเอาชีวิตรอดจากการล้อมโจมตีของสิบเจ็ดผู้ได้อย่างไร เว้นเสียแต่ว่าเขาจะกลายเป็นเทพเจ้า เซียวเฮยส่ายหัวและรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย อูมาจิวซิงโจมตีห้าครั้งและสังหารวิญญาณทั้งสิบได้ติดต่อกันห้าครั้ง เสียงตะโกนสังหารของเขาดังก้องไปทั่วระยะทางหนึ่งแสนลี้ในช่วงสามวันที่ผ่านมา ผู้ฝึกฝนทุกคนในโหต่างก็พูดถึงเรื่องนี้ แน่นอนว่าผู้ฝึกฝนบางคนที่รู้ความจริง ผู้ฝึกฝนระดับเซียนคนอื่นๆต่างก็คิดว่าศาลสวรรค์ได้โจมตีเอนชานตันในระดับใหญ่ พวกเขายังคิดว่าเทพเทวดาจากศาลสวรรค์ได้โจมตีด้วย หนึ่งฟันหนึ่งสังหาร ห้าฟันห้าสังหาร พลังต่อสู้ของเขาจะน่าสะพรึงกลัวขนาดไหน ในขณะนี้จางลั่วเฉินตระหนักได้ว่าเขาโชคดีแค่ไหนที่สามารถแทงทะลุอูมาจิวซิงได้ เซียวเฮยตบหน้าอกด้วยกรงเล็บของมัน มันยิ้มและพูดว่าอูมาจิวซิงสามารถฆ่าเจ็ดพูดได้ในตัวหนึ่งในครั้งเดียว แต่มันทำอะไรข้าไม่ได้ ตอนนี้จะรู้หรือยังว่าข้าทรงพลังแค่ไหน ใช่หรือไม่ ดังนั้นเจ้าต้องประจบประแจงข้านะ เมื่อข้าปกป้องเจ้า เจ้าสามารถทำอะไรก็ได้ที่เจ้าต้องการในโฮสหรือแม้แต่ในศาลนรกทั้งหมด ตอนนี้พวกเราจะไปที่เอนชานตันและทำในสิ่งที่เราต้องการได้ไหม จางลั่วเฉินถาม เซียวเฮยตกตะลึงไปชั่วขณะ มันยอมรับความพ่ายแพ้ทันทีและไอแห้งๆ เอนชานตันเป็นอาณาเขตของคฤหาสน์นักเวท พวกเขาได้ตั้งค่ายกลชีวิตและความตาย ซึ่งสามารถกระตุ้นพลังของเส้นชีพจรเซียนใต้ดินได้ ควรจะเก็บตัวเงียบๆไว้ก่อนดีกว่า ผลลัพธ์ของการต่อสู้ครั้งนั้นเป็นยังไงบ้าง เซียวเฮยพูดอย่างจริงจัง มีคนเล่าว่าชิงวี่โหล เจ้าสำนักพระราชวังโฮสปรากฏตัวขึ้น จากนั้นการต่อสู้ก็เคลื่อนตัวออกจากดวงดาว สำหรับผลลัพธ์ข้าเกรงว่าจะมีเพียงไม่กี่คนที่รู้ จางลั่วเฉินยิ้ม พลังของพระราชวังโฮสนั้นยิ่งใหญ่มาก ความจริงที่ว่าแม้แต่พระราชวังเทพโชคตาก็ยังต้องแสดงตัวต่อพระราชวังโฮสถือเป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายของจางลั่วเฉินมาก เขาเคยได้ยินมาเป็นเวลานานแล้วว่าเจ้าสำนักพระราชวังโฮสมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระราชวังเทพอมตะ ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นมากกว่านั้น จางลั่วเฉินนึกขึ้นได้ในทันใดว่าเมื่อจักรพรรดิหญิงเชียนกูเห็นเขา นางได้พาเขามายังท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ห่างไกลจากโฮสแต่ไม่ใช่ร่างกายที่แท้จริงของนาง อาจเป็นได้ว่าแม้แต่จักรพรรดิหญิงเชียนกูก็ยังกลัวเจ้าของพระราชวังโฮสและไม่กล้าเหยียบย่างโฮสใช่หรือไม่ ข้าไม่คิดอย่างนั้น จักรพรรดิหญิงเชียนกูกล้าไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาด้วยซ้ำเหตุใดนางจึงไม่กล้าเหยียบย่างโฮสล่ะ จางลั่วเฉินส่ายหัวเบาๆและคิดกับตัวเอง เซียวเฮยเยาะเย้ย เจ้าสำนักแห่งพระราชวังโฮสเป็นบุคคลที่น่าทึ่งมาก หากไม่ใช่เพราะเหตุการณ์นั้นเมื่อหนึ่งแสนปีก่อน ตอนนี้เขาคงเป็น เจ้าแห่งพระราชวังเทพอมตะไปแล้ว นอกจากนี้เขายังถือเป็นราชาที่อายุน้อยที่สุดในบรรดาทุกยุคทุกสมัยอีกด้วย ดวงตาของเสี่ยวเฮยเผยเห็นภาพลักษณ์แห่งความทรงจำที่หาได้ยาก มีกลิ่นขมขื่นเล็กน้อยในสีหน้าของเขา เจ้ารู้ได้ยังไง จางลั่วเฉินถาม ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าสำนักพระราชวังโฮสเป็นความลับสุดยอด แม้แต่มหาเซียนชิงเซินก็ยังรู้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องนี้ เซียวเฮยอยู่ในสารนรกมานานแค่ไหนแล้ว เขาจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าสำนักพระราชวังโฮสได้ยังไง อารมณ์ในดวงตาของเซียวเฮยหายไป เขาหัวเราะเบาๆ และพูดว่า พูดถึงเรื่องนั้นเขามีความเกี่ยวพันบางอย่างกับโลกคุนหลุน ข้าเคยเจอเขาตอนเด็กด้วยซ้ำ เจ้าเชื่อไหมล่ะ จริงเหรอ จางลั่วเฉินกล่าว เซียวเฮยพูดอย่างมีความหมายว่า เหตุผลที่เขาขังตัวเองไว้บนดาวโฮสนั้นเกี่ยวข้องกับโลกคุนหลุน เขาทำผิดพลาดครั้งสำคัญในสงครามศักดิ์สิทธิ์กับโลกคุนหลุน ผิดพลาดอะไร จางลั่วเฉินถาม แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน